พุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเชมิทุติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเชมิตติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเชมิเอเตนะสัจวัตเชนะมหาเตโชเจวะมหาปัญโยจะมหาโพโคจะมหายโสจะพระวันตุเม นิพพานัสสะปัจโยโหตุพุทธมหามนีรัตนปฏิมาการังปูเชมิทุติยัมปิพุทธมหามนีรัตนปฏิมาการังปูเชมิตติยัมปิพุทธมหามนีรัตนปฏิมาการังปูเชมิเอเตนะสัจวัตเชนะมหาเตโชเจวะมหาปัญโยจะมหาโพโคจะ มหายโสจะพระวันตุเมนิพานัสสะปัจโยโหตุพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิทุติยัมปีพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิตติยัมปีพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิเอเตนะสัจวัตเชนะมหาเตโชเจวะมหาปัญโยจะ มหาโพโคจะมหายโสจะพระวันตุเมนิพานัสสะปัจโยโหตุพุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเชมิทุติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเชมิตติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเชมิเอเตนะสัจวัตเชนะมหาเตโชเจวะ มหาปัญโยจะมหาโพโคจจมหายโสจัพวันตุเมนิพพานัสสะปัจโยโหตุพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิทุติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิตติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิเอเตนะสัจวัตเชนะ มหาเตโชเจวะมหาปัญโยจะมหาโพโคจะมหายโสจะพระวันตุเมนิพานัตสะปัจโยโหตุพุทธมหามนีรัตนปฏิมาการังปูเชมิทุติยัมปีพุทธมหามนีรัตนปฏิมาการังปูเชมิตติยัมปิพุทธมหามนีรัตนปฏิมาการังปูเชมิ เอเตนะสัจวัตเชนะมหาเตโชเจวะมหาปัญโยจะมหาโพโคจะมหายโสจะพระวันตุเมนิพานัสสะปัจโยโหตุพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิทุติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิตติยัมปิ พุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิเอเตนะสัจวัตเชนะมหาเตโชเจวะมหาปัญโยจะมหาโพโคจะมหายโสจะพระวันตุเมนิพพานัสสะปัจโยโหตุพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิทุติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิ ตติยัมปิพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิเอเตนะสัจวัตเชนะมหาเตโชเจวะมหาปัญโยจะมหาโพโคจะมหายโสจะพระวันตุเมนิพานัสสะปัจโยโหตุพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรังปูเชมิทุติยัมปิ พุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเชมิตติยัมปีพุทธมหามณีรัตนปฏิมาการังปูเชมิเอเตนะสัจวัตเชนะมหาเตโชเจวะมหาปัญโยจะมหาโพโคจะมหายโสจะพระวันตุเมนิพานัสสะปัจโยโหตุ न,